ชมเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาไขว้แอสซิสต์สุดสวยให้เดสมอนด์อัควาช่วย โอเอช ลูเวินเสมอเกน 1-1 ซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้แอดtop ชอบบอลจะพาทุกคนมารับชมจังหวะช็อตสำคัญที่เจ้าแบงค์ประเดิมสนามนัดแรกและเป็นช็อตที่เจ้าแบงค์ไขว้แอสซิสต์สุดสวยให้กับเดสมอนด์อัควาในทีมของ โอเอช ลูเวิน U23 ปีนะครับต้องบอกว่าเจ้าแบงค์ได้โอกาสประเดิมสนามในลีกของเบลเยียมแล้วนะครับแต่เป็นชุด U23 ปีและนัดนี้เจ้าแบงค์ก็โชว์ผลงานได้อย่างร้อนแรงในการประเดิมสนามนะครับและยังมีจังหวะสวยๆอีกหลายครั้งนะครับแต่ถ้าว่าช็อตเด็ดก็คือช็อตที่เจ้าแบงค์ไขว้แอสซิสต์ให้กับเดสมอนด์อัควานาทีที่ 54 นะครับช่วยให้กับ โอเอช ลูเวินยิงตีเสมอเกน 1-1 นะครับต้องบอกว่าช็อตนี้เนี่ยสร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลของ โอเอช ลูเวินที่อยู่ที่เบลเยียมเลยนะครับไปดูคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เป็นใครทำไมเล่นดีจังแล้วก็หลายๆคนบอกว่าเด็กคนนี้มาจากประเทศไทยชื่อว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาก็เชื่อว่าเจ้าแบงค์หลังจากที่สามารถทำแอสซิสต์ได้จะมีความมั่นใจขึ้นอย่างมากนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยได้ประเดิมสนามแล้วแบงค์เนี่ยมีชื่อในทีมชุดใหญ่ของเอลูเวนนะครับแต่ทว่าเขาก็ยังต้องปรับตัวให้คุ้นชินกับเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของฟุตบอลของเบลเยียมก่อนนะครับการที่จะไปเล่นชุดใหญ่ก็ต้องให้เวลาน้องเขาได้ปรับตัวเชื่อว่าฟอร์มแบบนี้ถ้ารักษาฟอร์มแบบนี้มีจังหวะแอสซิสต์สวยๆหรือแม้กระทั่งทำประตูเชื่อว่าเจ้าแบงค์จะกระโดดขึ้นไปชุดใหญ่อย่างแน่นอนนะครับสัญญาตอนนี้เจ้าแบงค์คือยืมตัว1ฤดูกาลจากบุรีรัมย์นะครับก็ถ้าผลงานดีๆต่อไปเชื่อว่าฤดูกาลหน้าอาจจะได้ยืมต่อและขยับเข้าไปเล่นชุดใหญ่นะครับเชื่อว่าญี่ปุ่นมีมิโตมะเกาหลีมีซอนฮึงมินไทยก็จะมีเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่เป็นนักเตะไทยคนแรกที่เล่นในพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนนะครับผม